บ๊ายบาย
มันกุ้ง
อืมมันมันกุ้งอ่ะ
กุ้ง
นึกว่าจะกินเนื้อคือตอนที่เรามาถึงอ่ะมันแบบปิดแล้วสักมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคิดว่าน่าจะต้องมาเช้า แต่เรามาตอนตอนนี้คือบ่ายโมงละ
พรุ่งนี้เรามาอีก
เอาได้ <laughs> เราจะมาดูว่าตอนเช้าอ่ะมันมีอะไรที่แตกต่างจากตอนนี้ไหม แต่มันก็เหลือแบบไม่ได้เหลือเป็นเศษๆอ่ะคือเหลือเป็นล้านๆเลยคือเหลือเยอะมาก แต่ว่าถ้าเกิดมาตอนเช้าอาจจะมี option ให้เลือกได้มากกว่านี้ มาแล้วมาแล้ว เพราะว่าเราย่างไว้ตั้งแต่ตีห้า มันแบบ หนึบมาก คือที่นี่อ่ะเราจะซื้อแล้วกินในร้านเขาก็ได้ บางร้านก็จะเป็นซื้อจากกล่องแล้วแกะกินเลย หรือว่าเขาก็จะคลุกให้ หรือว่าถ้าเราอยากกินหลายร้านมากๆ ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนที่ซูกิจิที่ที่โตเกียวแหละ ก็คือซื้อปุ๊บรวมๆหลายๆร้าน แล้วก็มาหาที่นั่งด้านหน้าเอา แต่มันก็คือโต๊ะมันน้อยอ่ะ แล้วคือคนมันก็เต็มแล้ว เมื่อกี้เราก็เลยต้องไปกินในร้านเขาโดยที่กินได้แค่อาหารที่เราสั่งจากเขา นอกจากนั้นเราก็ยังอยู่ในถุงอยู่ มาเลยรอบสองหาโต๊ะเจอจนได้ละ
เข้าไม่ได้
นี่กินเป็นแบบสี่คนสี่ชิ้นเลย น่ารักร้านแรกที่เราเข้าขนม หลังจากนั้นเพิ่งพูดว่าอิ่ม <laughs> อันนี้เป็นรส brown sugar ก็คือ plain อืมไม่เคยเห็นนมเล็กขนาดนี้ อีกย่านที่เราสามารถมาเดินเล่นๆ เวลาเราอยู่เมืองนาฮะได้ที่ที่แบบอ่ะชิลๆชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเดินครบแล้วก็คือย่านชื่อมินาโตะกาวะ Stateside Town อยู่ห่างจากโซนหลักของนาฮะเนี่ยประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็จะมีร้านเล็กๆ เป็นแบบร้านเป็นแบบบ้านเก่าๆ แล้วเขาก็มาทำเป็นคาเฟ่เป็นร้านกาแฟมันขายของแบบวินเทจหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีร้านกาแฟร้านหนึ่งที่ติดอยู่ใน Top สิบ Specialty Coffee ในโอกินาว่า แล้วเราจะไปกินกันตอนนี้เลย มาร้านกาแฟเราก็ต้องเอาแก้วส่วนตัวมาด้วย จะได้ไม่ต้องใช้แก้วพลาสติกของที่ร้านนะจ๊ะ ส่วนร้านนี้ก็คือเป็นร้านที่ไว้ทำน้ำหอมแต่งกลิ่นเองทำน้ำหอมเป็น signature ของตัวเอง ชื่อ The Flavor Design เห็นคนมาทำเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้ทำเพราะว่าตอนนี้น้ำหอมเต็มบ้าน แล้วเดี๋ยวก็มี plan ว่าจะไปกินไอติมต่อทัวร์กินกับคริสตินกลับมาอีกแล้ว เพราะเราจะไปกินไอติมที่เป็น signature ของโอกินาว่าที่ชื่อ Blue Seal Ice Cream ไอศครีมโบราณสมัยตอนที่กองทัพอเมริกันยังอยู่ และเป็น original จากแบรนด์ Foremost เราจะมาลองกินกัน ถ่ายเมน
อ่าให้เมนูให้เมนู
ู คือถ้าเกิดคลิปนี้ดูไม่รู้เรื่องอ่ะ ไม่ต้องโทษซี่นะ โทษคนถ่าย <laughs> ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้อะไรเลยจากคลิปนี้ อร่อยมาก อันนี้รส salty caramel เอ้ยไม่ใช่ salty caramel salty milk แต่รู้สึกว่ามันเป็น milk milk แหละ มันไม่ได้เค็มขนาดนั้น เหมือนกิน soft serve ปกติเลย หลังจากกินทั้งวันแล้วก็แทบไม่ได้เดินเลย เพราะว่าแบบอากาศมันร้อนมากทุกคน มันไม่เหมือนตอนเรามาเที่ยวหน้าหนาวอันนั้นคือครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงเราก็เดินอะอันนี้คือถ้าเขียนว่าเกินสิบห้านาทีคือเดินไม่ไหวแล้วเพราะมันแบบจะละลายไปกองกับพื้นปูนจนต้องแงะขึ้นมา แต่พอตอนนี้เริ่มเย็นลงก็เลยคิดว่าเออเรามาเดินหาที่มันเป็นสวนสาธารณะริมหาดเดินย่อยดีไหม ก็เลยขับออกมาเลยทาง port ใช่ไหมเราเลย port ออกมาเรื่อยๆเหมือนทางจะขึ้นเหนือมาแถวเขาเรียกว่าอะไร Tropical Beach อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเลยออกมาแค่นิดเดียว แล้วก็เจอหาดที่เป็นแบบสวนสาธารณะริมหาดมีคนออกมาเตะบอลทำกิจกรรมกันตอนเย็นเยอะเลย แต่ feel สวนที่นี่ก็จะไม่เหมือนที่เราเดินที่โตเกียวหรืออะไรที่มันต้นไม้เยอะๆเออ
ใช่มันคนละต้องเดินกลับไปอันนู้น
แข่งกันทำ vlog เหรอดู
แข่ง
เฮ้ย เรามีคู่แข่งแล้วอ่ะ เฮ้ย มีคนแข่งทำ vlog กับเราอ่ะ
You are like gold dust over me, just like an angel setting me
เล่นเครื่องเล่นกันไหม
เนี่ย
ใครถีบคนตกก่อนได้ชนะ
ไม่ชนะแน่นอน
<laughs> เฮ้ยเขาพาสูงมากอะ
ดี เจ ไอ หรือ GoPro สวยกว่ากัน
มันไม่เหมือนกัน อ่ะ คนดู ทุกคนบอกหน่อยว่าชอบพูดอันไหนมากกว่า อันนี้ ดี เจ ไอ ที่เห็นอันอื่น GoPro
Don't let me darken your front door. That is not what
ชิลมากอะบางทีก็ลืมไปว่านี่อยู่ญี่ปุ่นอะมันแบบคนละ vibe กับเวลาเราไปโตเกียวไปโอซาก้าไปเมืองภูเขาพอมาทะเลมัน ว้าว
Don't need an answer, just need a debate.
ว้าว
Don't stop before it's over. The weight is off your shoulder. Everything we fear will go away. You said it's a promise. I said that I doubt that. I'm your only reason to stay.
อยากฝากอะไร
Darkness is
ไม่ฟังเลยว่าอยากให้อยากให้ประเทศไทยมี public space ที่ มีของแบบนี้แล้วก็ถ้าหลังเลิกงานนะมีที่แบบนี้ได้ก็ดีสะอาดสุดๆไม่มีขยะพลาสติกขยะอะไรก็ตามสักชิ้นเดียว
ใช่
Don't need an answer, just need a sign. I'm feeling bad, I'm feeling good.
ตูดร้อนตูดมาก
สำหรับชีวิตใน Okinawa ตอนกลางคืนก็คงไม่พ้นโคคุไซโดริ Street ป่ะ ก็คือถึงแม้เราจะไม่ชอบแหล่ง tourist แต่ว่าก็ยอมรับว่าเราก็ต้องแวะ ซึ่งมันก็เออ ขับผ่านเข้ามาก็คือแบบตื่นตาตื่นใจเหมือนกันนะ ว่าไป คือนอกจากถนน main หลักโคคุไซโดริ Street แล้วเนี่ย จริงๆ ขอให้ทุกคนอะเข้าพวกซอกซอยเล็กๆ หลืบๆ เพราะว่าพวกอิซาคายะพวกบาร์เล็กๆ พวกแบบร้าน hidden อะจะมาอยู่ตามซอกหลืบอย่างนี้หมดเลยทุกคนเนี่ยแล้วคือเป็นร้านแบบน่ารักน่ารักเล็กๆสไตล์แบบนั่งชิลตอนกลางคืนได้ ดีกว่าถนน main หลักซอกไปเลยทุกคนมันไม่น่ากลัว แต่อย่ามาดึกมาก แต่ตอนนี้คือโอเคมากไม่น่ากลัวเลย แกฉันเป็นอะไร ฉันทำตะเกียบหักรอบที่สองของวันแล้ว แล้วดู จิ้มอย่างนี้เลย อีกอันหักแบบนี้เลย ว้างานที่สามมันยังไงวะ มันยังไงนะวันเดียวเนี่ยตะเกียบหักสามอันเลยอะจบร้านนี้จ้ะ แต่ว่าอันนี้เป็นเพียงแค่ pre-meal เพราะเรากำลังจะไปต่อที่ร้านอื่นด้วย เพราะรู้สึกว่าเราอยากกินหลายๆร้าน เราไม่ได้ไม่ได้อยากกินร้านเดียว แล้วก็จะบอกว่าเมื่อกี้ตกคนละ หนึ่งพันหกร้อย เยน รวมทั้งหมด หกพัน เท่าไหร่นะ หกพันสี่ร้อย
มันสี่ร้อย
หกพันสี่ร้อย เยน พอหารกันออกมาราคาไทยก็คือคนละไม่ถึง สี่ร้อย บาทสำหรับทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเมื่อกี้ ถูกมากบทจะถูกก็ถูกเลย ถูกกว่าอยู่แบบโตเกียวมากๆ ใช่ปะ
ใช่
ใช่ ร้านที่สอง เริ่มเลย แก้วเล็กมากอะครึ่งเดียวของมือ <laughs> ใช่จ้ะ ปลาดิบยังไม่พอตั้งแต่เมื่อเช้า เรากินได้อีก <laughs> เขาบอกว่าวาซาบิญี่ปุ่นมันไม่เผ็ดแล้ว ธรรมดามาก
อร่อยมาก
น่ากินอีกได้ไหม
ง่าย
กินอีก แล้วทั้งหมดเนี้ยใส่ในนี้ได้ไหม
อืมง่าย
ได้ โอเค challenge accepted
มามา
โห โห อันนี้คือแบบซูชิวาซาบิปะวะ <laughs> จมูกบานนิดหน่อยตอนนี้ หน้าแดงอะ ตื่นเลย เรียนมาละค่ะ เริ่มเลย Not bad นะ
ไม่มีความมะละ
ไม่ งั้นพี่คะขอเคี้ยวอีกค่ะใส่
หนึ่งสองสามเฮ้ยน้อยไปน้อยไป
ไม่เอ๋ใครบอกอร่อย
ไม่ใช่รสชาติมันอยู่ที่คอ
มันแค่ มันแค่กลืนลงไปมันก็เค็มเขียวปัสโน
ไม่ได้บอกว่าอร่อยบอก not bad
Good morning ตอนนี้เราก็แวะมาซื้อกาแฟก่อนที่จะข้ามเมืองไปเมืองที่ชื่อว่า เรียกว่าเมืองได้ปะเป็นย่านหรือเมืองที่เรียกว่าออนนา อย่างที่เราอยู่ตอนนี้ชื่อนาฮะ ซึ่งเป็นเมืองหลักของ Okinawa อยู่ใต้สุด เรากำลังจะขับขึ้นเหนือไปทางกึ่งกึ่งเกือบจะกลางของเกาะ Okinawa ที่ชื่อว่าออนนา เพื่อที่จะไปเล่นน้ำแล้วก็จะไป hang around อยู่อย่างนั้นนะทั้งวันเลย ซึ่งห่างจากที่ประมาณชั่วโมงกว่าๆ ฉะนั้นถ้าใครจะย้ายเมืองแนะนำว่าให้ไปแล้วก็คือไปแบบ full day trip ไปเลย แล้วก็ออนนาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นย่านที่ทะเลสวยที่สุด แล้วก็เหมาะกับการทำกิจกรรมทางทะเลมากที่สุด ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าเป็นยังไง แต่ตอนนี้ต้องกินกาแฟก่อน แล้วก็แน่นอน เมื่อเช้ามีปัญหา GoPro มาแล้วเรียบร้อย ชาร์จแบตทั้งคืนไม่เข้าจ้า อร่อย เป็นกาแฟแบบเยลลี่ กาแฟในรูปแบบเยลลี่และใส่นม อร่อย เมืองน่ารักมากทุกคน ถึงออนนาแล้ว เร็วมาก แล้วก็มีความเป็นเมืองแบบเหมือนบ้านพักตากอากาศ มีความทะเลมากกว่าในตัวเมืองนะคะ และน่ารักมากๆ โหใหญ่มาก ดูดิ แล้วคือเราสั่งกันฉ่ำมาก คนละ คนละจานสองจานเพราะนึกว่ามันจะมาเล็กๆ อืม อร่อยมาก ฟินสุดๆ เมื่อกี้ถามเจ้าของร้าน multi brand store เมื่อกี้ถามว่า beach ไหนที่เขาอะชอบที่สุดหรือ recommend เรา เพราะนี่รู้สึกว่าตั้งแต่เดินทางมา การที่เราจะได้รู้ว่าที่ไหนดีที่สุดจริงๆ โดยที่มันไม่ใช่แบบ tourist spot อะคือการคุยกับ local แล้วให้ local แนะนำก็เลยถามพี่เจ้าของร้านไปเมื่อกี้แล้วเขาก็แนะนำหาดนี้ ซึ่งอ่านชื่อไม่ออกก็เลย ขอ pop up ให้นะทุกคนแล้วก็เราก็มาถึงแล้วอยู่ห่างจากร้านเมื่อกี้ประมาณสิบนาที ก็โชคดีมากที่นี่ด้วยความที่มันไม่ใช่เมืองหลักอะมันมีที่จอดรถของใครของมันหาดไหนหาดมันร้านใครร้านมันหมดเลยฉะนั้นก็เลยดีที่ไม่ต้องเสียค่าที่จอดแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะลงไปที่หาดกัน ซึ่งตอนนี้เวลาเที่ยงจ้าแน่นอนสู้อยู่ที่นี่นะ หมวกแว่นกันแดด ครีมกันแดด รองเท้าแตะขอให้พก เฮ้ย น้ำสวยนะทุกคน ไม่น่าเชื่อว่านอกจากเราก็ยังมีผู้กล้าหาญในการมาตอนเที่ยงอีก น้ำใสมาก ไม่มีคน ไม่มีร่ม ไม่มีการค้าขายสิ่งของเหมือนในไทย ที่นี่เขาห้ามมากๆเลยนะทุกคน ห้ามแบบผิดกฎหมายเลย เฮ้ย เขามีบริการเช่า ซัพบอร์ดด้วยเว้ย สวยมาก มันเงียบจนแบบขนาดแค่จะคุยกับทุกคนผ่าน vlog ยังไม่กล้าพูดเสียงดังเลยอะ แล้วก็ควรเตรียมผ้าเตรียมเก้าอี้ชายหาดอะไรมาเองนะ ที่นี่เขาไม่มีให้ สุดท้ายเราก็ไม่ได้อยู่ที่หาดนั้นที่เราถ่ายเมื่อกี้ทุกคนเพราะว่าโอเคเป็นหาดที่สวยมากเป็นหาดที่ hidden gem แต่ว่าข้อเสียคือด้วยความที่มันเล็กมากและ very มันมันไม่ใช่แบบ public public beach ทุกคนฉะนั้น facility อย่างเช่น ห้องอาบน้ำที่นั่งหรือแม้แต่ห้องน้ำเนี่ยไม่มีเลย แล้วอย่างเราที่กะอยู่ทั้งวันอะก็อาจจะมีปัญหานิดนึง แล้วเราก็ไม่ได้มีโรงแรมใกล้ๆด้วย ฉะนั้นก็เลยโอเค เราคงต้องเลือกหาในที่ที่จะตอบโจทย์ในการ เข้าห้องน้ำการล้างตัวการเปลี่ยนชุดของเรา ก็เลยเลือกใหม่ที่หนึ่ง ซึ่งชื่อหาดมันซาบีชเพราะว่าเป็นหาดที่อยู่ในบริเวณโรงแรมอินเตอร์คอนอินเตอร์คอนติเนนทัลแล้วก็สามารถคนนอกสามารถเข้ามาได้ แต่ก็คือเสียค่าที่นั่งเสียค่าผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างนี้ให้ แต่ว่าไม่มีค่าผ่านทาง แล้วก็เนี่ยคือเราก็เดินเข้ามาในหาดของโรงแรมอินเตอร์คอนเลย แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ feel แบบ hidden beach สวยๆ เป็นอ่าวของตัวเองอะไรขนาดนั้นนะน่ะดูมีที่เล่นตรงนั้นด้วยเฉยเลย แล้วก็อันนี้คือเก้าอี้ที่เรามาจ่ายเงินเพื่อที่จะมานั่ง อันนั้นคือฝั่งโรงแรมเขา อันนี้คือเป็นฝั่งแบบเหมือนร้านอาหารหรือ wedding hall หรืออะไรเงี้ย แล้วอันนั้นอะคือ beach information ไว้เราไปจ่ายเงินและสอบถามข้อมูลต่างๆ ในการมาใช้หาดที่นี่ ซึ่งก็มองว่าอ่ะโอเคนะตอนนี้คนยังไม่ได้เยอะมาก เพราะเรามากลางวันจัดๆมีห้องน้ำดีๆ ครบ มีผ้าเช็ดตัว มีบริการ มีอาหาร มีทุกอย่างที่เราต้องการแหละ เอ๊ะ สรุปว่าเราต้องจ่ายค่าผ่านทางอยู่แล้วปะสรุปต้องจ่ายค่าอะไรบ้างอะเมื่อกี้
ก็มันก็คือ one day pass เนี่ยเหมือนว่าเออมันมันเหมือนเป็นค่า day pass เนี่ยมันมี day pass adult สี่พัน
แต่คืออ๋อเนี่ย อ๋อ นี่ขนาด Hotel Guest ยังต้องเสียเงินเลยนะ Hotel Guest เสีย สี่พัน เยน Visitor เสีย ห้าพัน เยน ก็ basically เหมือนได้แบบใช้ห้องน้ำใช้ facility ใช้ผ้าเช็ดตัว แล้วก็ใช้ beach chair เขาก็คุ้มละ ที่นี่จริงๆเขามี banana boat ด้วยนะทุกคนดูดิ banana boat เขาแบบไม่แซ่บไม่มันเท่าของไทยเราเลย มาแบบผู้ดีเบาๆมาก ใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้ว plan จะมา Okinawa ขอแนะนำว่าไม่ต้องอยู่เมืองนะฮะเลย หรือคืนแรกเฉพาะวันที่เดินทางมาถึงอะวันที่จะต้องขึ้นเครื่องดีกว่า เพราะว่าแบบพอออกมานอกนาฮะนี่คือมันแบบมันโคตรเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งเลย โอเคในที่สุดฉันมาถึงโอกินาว่าแล้ว เพราะตอนนี้นาฮะไม่เหมือนโอกินาว่า มันเหมือนอยู่โตเกียวในเวอร์ชั่นที่แบบแย่กว่า <laughs> เป็นเป็นโตเกียวอีกมิติหนึ่งอะซึ่งแบบเกือบจะพูดว่าแบบเออจริงๆไม่ไม่ค่อยชอบโอกินาว่าขนาดนั้นนะแต่พอออกมานอกเมืองได้อยู่เมืองทะเล อะไรเงี้ยจะรู้สึกว่า อ๋อโอเค มันแบบ this is the Okinawa they have been filming the Okinawa เพราะว่าเวลาซี่ดูรีวิวซี่จะชอบดูรีวิวของต่างชาติ เพราะต่างชาติเขาจะแบบพยายามหา hidden gem ออกมานอกเมือง หากิจกรรม แต่ว่าของคนไทยจะเน้นแบบอาหาร tourist spot อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโอเค ถ้าเป็นอาหารอะโอเค ฉันจะตามคนไทย เพราะว่าเราคือรสเดียวกัน แต่เวลาหาดเหมือนอะไรเงี้ย จะชอบดูของต่างชาติ เพราะว่าเขาก็จะแบบออกมานอกเมืองออกมาอะไรเงี้ยใช่ไหมของซี่มันจะเป็นผสมไทยและต่างชาตินะเผื่อใครมาตามเดี๋ยวแป๊บนึงต้องว่ายกลับละ เพราะว่าสงสารพี่ๆที่นั่งรอบนหาด ไม่งั้นตอนนี้นี่คือแบบไม่ ส่วนฉันชอบไม่แต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่ไม่ชอบไม่ เดี๋ยวเราว่ายกลับฝั่งกันทุกคน ร้านที่สองของเย็นนี้ ต้องสู้เมื่อวานให้ได้นะเมื่อวานเราไปต้องสามร้าน <laughs> คือร้านเบอร์เกอร์ แล้วคือตอนนี้ขับเหมือนมาแบบลัดเลาะอีกฝั่งหนึ่งของที่เราขับไปขับมาเมื่อกี้ก็น่ารักมากๆดูทุกคน อันนี้ที่เราเห็นข้างหน้าหลังจากบ้านหลังเนี้ยคือทะเลยาวเลยอะคือเป็นเมืองแบบน่ารักมาก อันนี้เป็นร้านเบอร์เกอร์ทุกคน แต่ว่าเป็นร้านที่ไม่สามารถ pronounce ได้ว่ามันอ่านว่าอะไร
Changes
สรุปมันคือ changes หรือ changes หรืออะไร
หมูแดง แดงแดด ไม่ใช่แอลกอฮอล์
เออว่ะไม่ใช่ไม่ใช่แดด ไม่ใช่แดด อันนี้แอลกอฮอล์ละ แกฉันชอบเมืองนี้อ่ะน่ารักอ่ะชอบเมืองเล็กๆริมทะเลที่มีร้านกาแฟและร้านอาหารอร่อยๆเล็กๆเยอะๆมันใหญ่มากใหญ่มากสูงมาก โดยเฉพาะโอ้โห
ใส่ทุกอย่างในร้านที่มี
เมนูมีอะไรเหลือในร้านใส่หมดเลยค่ะ <laughs> อันนี้นักสู้ที่กินแบบไม่ใช้ไม่ใช้มีดสกัดเลย โอเค ทริปของกินเราจะตัดจบเพียงเท่านี้ <laughs> ที่เมื่อกี้เราโม้ไปว่าแปดล้านมันเป็นแค่คำโม้ของเรา อุ้ย เบอร์เกอร์นั้นทำเอาก็คือตาลอย <laughs> กลับบ้านจ้ะ <laughs> แต่ร้านแบบน่ารักมากทุกคน เจ้าของสองคนน่ารักมาก เขาเคยมาไทยด้วยแล้วเขาก็บอกแล้วว่าชอบมาก ก็ใครมาเที่ยวอนนาก็อยากกินเบอร์เกอร์ที่อร่อยแวะมาได้ ชื่อร้านยังคงอ่านไม่ออกทุกคน <laughs> ฉะนั้นค้นตามที่เขียนไว้ให้แล้วกันนะ <laughs> อ๋อแล้วก็บอกว่าคืนนี้เรากลับเมืองนะฮะ แต่ว่าเราเปลี่ยนที่นอน เพราะว่าเราอยากลองนอนในหลายโรงแรม เพราะว่าเราเป็นคนขี้เบื่อ เราต้องลองเปลี่ยน เดี๋ยวไปเช็คอินกันพระอาทิตย์ตกทุกคนก็เลยแวะสักหน่อยเพื่อคอนเทนต์ให้ทุกคน สวยมาก ไม่เห็นเลยเลยโอเค ดี๋ยวพาไปดูนะทุกคน แก ดูความใสของปากน้ำเขาสิ ดู อันนี้คืออะไรขยะ เฮ้ย คือมันใสมากอ่ะ Wouldn't be complete without visiting a bagel shop wherever we go ป่ะ
ที วี เฉย อืม
อืม
ไม่ช่วยแป๊บนึงไม่ช่วย
อืม
แป๊บนึง นกกำลังนก โอ้
ช่วยหน่อย
ไม่ช่วย เอามือเข้าไป
อืม จิ้งจกอยู่ในรถ แล้วเรานั่งมากับจิ้งจกกันทั้งทางอ่ะพีคมาก แล้วกลัวกันหมด อันนี้กลัวสุด รายนั้นกลัวสุดเลย
หลบเก่งด้วย
แล้วตอนนี้คือมันอยู่ใต้ที่นั่งฉันจิ้งจกอะ
โอ้มันถ้าพี่เดินอย่างนี้มันเข้าไปข้างใน
เราจะกลับบ้านแบบมีจิ้งจกนั่งมาด้วยหรือเปล่า ไม่น่าเชื่อเราไม่เคยเจอจิ้งจกที่ญี่ปุ่นเนาะ อ๋อไม่ไม่เออ เราพกมันมาหรือเปล่า ติดกระเป๋าใครมาจากกรุงเทพหรือเปล่า มา Okinawa ก็คงหนีไม่พ้นการต้องมาชูราอูมิอควาเรียมที่เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในอควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็มีน้องฉลามวาฬว่ายอยู่ด้วย ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดี แต่ก็ก็ต้องมาดูอ่ะ ไหนๆก็มาถึงที่แล้ว ตัวนี้เขาเราเห็นอยู่เขาเอามาได้เพราะว่าแบบติดเน็ตมาแบบไม่ได้ตั้งใจเขาก็เลยโอเคเอามาโชว์แต่เห็นอย่างนี้จริงๆน้องกินแพลงก์ตอนนะเหมือนฉลามวาฬไม่ได้กินแบบเนื้อ ไม่เอานะดำดำน้ำอยู่แล้วเจออย่างเงี้ยกลัวเด้อ เฮ้ย อีกสามวันวันเกิดน้อง Happy Birthday ไม่รู้ตัวไหนอ่ะ ตัวไหนคือน้องคิว Happy Birthday ล่วงหน้าเลย โห ทุกคนดูบ่อเต่าดิสะอาดมากอ่ะ
อยู่ happy เทียบกับเกาะมันในคมซับฟังไว้ด้วย
ทำยังไงให้ที่ไทย <laughs> ที่ไทยทำยังไงให้มันใสและระบบบำบัดอะไรต่างๆนานาดีได้ขนาดนี้บ้าง
นะ
ใครรู้บอกมาทีหรือบอกคนที่ทำเรื่องนี้ทีเพราะว่าที่นี่มันดูดีมากเลยอ่ะ มันแบบใสสะอาดมากเลยอ่ะ คนลงไปว่ายได้เลยเนี่ย ตอนนี้เรากำลังไปเกาะซามามิ Tourist หนึ่งศูนย์หนึ่ง เขาเดินไปไหนกันวะหรือมันมีตรงไหนที่ฉันไม่รู้หรือเปล่า มันสวยมาก สวยมาก เอ้ย สวยเว้ย ทะเลญี่ปุ่นมันแบบ มันขนลุกก็พูดแล้วขนลุกก็มันฟ้าแบบ ฟ้ามากๆอ่ะ มอไซค์ไฟฟ้ากัน แล้วดูกลุ่มเรา
เที่ยวแบบโอสคูลสมัยก่อนไม่มีจักรยานไฟฟ้าจะทำยังไง
แต่ตอนนี้เรามีแล้วนะ
<laughs>